En esta serie de actos de violencia por parte de Jorge Figueroa vienen apuntados insultos.
เรียกได้ว่ายังคงร้อนแรงมีดราม่าผุดรายวันให้แฟนนางงามต้องตามใส่ใจค่ะสำหรับเวที Miss Universe ครั้งที่ 74 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ ซึ่งกำลังถูกจับตาจากทั่วโลกเพราะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องความงามค่ะ แต่เป็นเพราะมหากาพย์ความขัดแย้งครั้งใหญ่ระหว่างสองผู้ทรงอิทธิพลในวงการหนึ่งคือบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลผู้จัดงาน และอีกคนนะคะก็คือราอูลโรชาคันตูค่ะหนึ่งในเจ้าของร่วมองค์กร Miss Universe หรือว่า MUO ความขัดแย้งนะคะที่เริ่มต้นจากปมธุรกิจและการบริหารได้บานปลายจนนำไปสู่การตอบโต้ที่รุนแรง และอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการประกวดโดยรวมค่ะ โดยก่อนเก็บตัวที่ไทยนะคะจะเห็นได้ว่าราอูลค่ะมีการชิงประกาศเจ้าภาพปีต่อไปครั้งที่ 75 แบบข้ามปีนะคะ โดยบอสณวัฒน์ก็ออกมาพูดว่าการกระทำเนี่ยไม่เหมาะสมนะคะ ซึ่งก็มีการแฉข้อเท็จจริงนะคะว่าในตลาดหลักทรัพย์ JKN ค่ะถือหุ้น 58% ส่วนราอูลถือหุ้น 42% เท่านั้น ไม่ใช่ถือคนละ 50-50 หลังนางงามนะคะมาเก็บตัวที่ไทยเพจ MUT ค่ะมีการโพสต์กิจกรรม Special Dinner and Talk Show ซึ่งมีการเปิดโอกาสให้แฟนนางงามทั่วโลกนะคะโหวตเพื่อให้คนที่ชอบเนี่ยได้ดินเนอร์พิเศษกับบอสณวัฒน์ซึ่งในตอนนี้นะคะกิจกรรมนี้ทางบอสณวัฒน์ก็มีการยกเลิกไปแล้วละค่ะก่อนที่ต่อมานะคะทางกองใหญ่ Miss Universe ค่ะมีการประกาศว่ากิจกรรมนี้นะคะแอบอ้างชื่อโลโก้เครื่องหมายการค้าของ Miss Universe โดยไม่ได้รับอนุญาตกิจกรรมดังกล่าวนะคะถือว่าเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาทำให้เกิดความเข้าใจผิดทำให้เพจ MUT นะคะสวนกลับยืนยันว่ากิจกรรมดังกล่าวคือกิจกรรมของสปอนเซอร์เป็นส่วนหนึ่งของแผนการตลาด และได้รับการอนุญาตในฐานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการค่ะ แต่ที่ฟาดกันนัวนะคะก็คงจะเป็นที่ราอูลนะคะมีการแคปหน้าจอกราฟราคาหุ้นของ MGI ราคาหุ้นปัจจุบันที่ปรับตัวลดลงถึงลบ 36.36% สูงสุดในรอบ 52% เคยอยู่ที่ 18.10 บาทนะคะ ส่วนราคาต่ำสุดในรอบ 52 สัปดาห์อยู่ที่ 6.05 บาทนะคะ ก่อนที่บอสณวัฒน์ค่ะจะแคปหน้าจอที่ราอูลโพสต์และเขียนว่าขอบคุณมากสำหรับการกล่าวถึง แต่เรื่องราวนะคะไม่ได้หมดแค่นั้นค่ะ เมื่อราอูลนะคะให้เหล่านางงามเนี่ยมาถ่ายโปรโมทเว็บคาสิโนออนไลน์ ที่โรงแรมเข้าพักประกวด ซึ่งผิดกฎหมายที่ประเทศไทยนะคะ และก็สร้างความเสียชื่อเสียงให้กับประเทศอย่างแรงค่ะ พอมีผู้หวังดีแจ้งมานะคะทางเจ้าหน้าที่ของกองประกวดเนี่ยก็มีการแจ้งทางตำรวจนะคะให้เข้าตรวจสอบ ซึ่งมีบอสณวัฒน์ค่ะให้เข้าปากคำซึ่งทางบอสณวัฒน์นะคะก็มีการออกมาแถลงการว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ การเผยแพร่ดังกล่าวเป็นการดำเนินการโดยองค์กร MUO เพียงฝ่ายเดียวค่ะ ต่อมานะคะดูเหมือนว่าราอูลค่ะจะ no สน no care นะคะออกมาแถลงนะคะว่าจะเก็บคะแนนรอบห้องดำชุดประจำชาติและชุดว่ายน้ำชุดราตรีแต่ไม่มีการพูดเรื่องคาสิโนนะคะซึ่งทางบอสณวัฒน์เขาก็มีการแฉกลางไลฟ์นะคะว่ามีนางงามหลายคนค่ะไม่อยากทำงาน ไม่อยากให้ความร่วมมือกับบอสค่ะไม่ให้ถ่ายคลิปนะคะเพราะว่ากลัวโดนเอี่ยวและตกรอบ ทางบอสนะคะเลยบอกว่าจะสังคายนาก่อนพิธีมอบสายสะพายใครที่ไม่อยากทำงานเนี่ยบอสจะให้ออกไปเอาพาสปอร์ตและกลับบ้านไปเลย ซึ่งความตึงเครียดนะคะปะทุขึ้นในห้องประชุมก่อนพิธีมอบสายสะพาย เมื่อบอสณวัฒน์นะคะยอมรับว่าตนเองเนี่ยหลุดอารมณ์เนื่องจากความกดดันสะสม และการไม่ได้รับความร่วมมือนะคะจากนางงามเกือบ 20 ประเทศ เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเมื่อบอสณวัฒน์นะคะมีการยกกรณีของฟาติมาบอชมิสยูนิเวิร์สเม็กซิโกที่ปฏิเสธการทำงานกับสปอนเซอร์อย่างชัดเจน เมื่อเกิดการโต้เถียงนะคะ ซึ่งบอสณวัฒน์เนี่ยยอมรับว่าได้ใช้ถ้อยคำที่มีเสียงดัง และสั่งให้เธอนั่งลงพร้อมคำว่า shut up แม้จะยืนยันว่าไม่ได้ใช้คำว่าโง่นะคะ ตามที่มีข่าว แต่เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้แฟนนางงามกลุ่มลาตินค่ะ รวมถึงมิสเม็กซิโก walk out นะคะออกจากห้องประชุม โดยบอสณวัฒน์นะคะอ้างว่ามีทีมงาน MUO กวักมือเรียกให้นางงามคนอื่นเนี่ยเดินตามไปด้วยค่ะ ทันทีนะคะที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะราอูลโรชาคันตูค่ะ ได้ออกมาแถลงการประณามการกระทำของบอสณวัฒน์อย่างรุนแรงนะคะ โดยกล่าวหาว่าพฤติกรรมก้าวร้าวเป็นสิ่งที่รับไม่ได้และน่าอับอาย เป็นการลดทอนและก็ละเมิดศักดิ์ศรีของสตรีค่ะกล่าวหาว่าหิวแสงนะคะ โดยระบุว่าบอสณวัฒน์เป็นผู้ที่ปรารถนาที่จะเป็นจุดสนใจอยู่ตลอดเวลา และเป็นต้นเหตุของความวุ่นวาย มาตรการจำกัดอำนาจนะคะ โดยประกาศสั่งจำกัดบทบาท หรือว่ายกเลิกบทบาทของบอสณวัฒน์ในการประกวดทั้งหมดทันทีส่งทีมงานนะคะมีการคุมเข้มค่ะ ส่งผู้บริหารระดับสูงอย่างมาริโอ้บูคาโรนะคะ CEO ของ MU และโรนันเดนะคะมาควบคุมการจัดงานในประเทศไทยโดยตรงค่ะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ walk out นะคะและแถลงการโจมตีจากฝั่งของราอูลนะคะทางด้านบอสณวัฒน์ก็ออกมาชี้แจงและขอโทษต่อสาธารณชนสำหรับอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้พร้อมประกาศปล่อยอิสระนะคะให้นางงามเนี่ยเลือกเข้าร่วมกิจกรรมเอง แต่ในขณะเดียวกันก็มีการโต้กลับแล้วก็เปิดเผย3ปัญหาเบื้องลึกที่แท้จริงซึ่งอยู่เบื้องหลังของความขัดแย้งนะคะหนึ่งนั่นก็คือปมความอิจฉาเกิดจากกระแสความนิยมของการจัดงานในประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จค่ะ 2 ความขัดแย้งชิงกรรมสิทธิ์ MUO เป็นเรื่องภายในองค์กรที่ซับซ้อนนะคะ เกี่ยวข้องกับการชิงอำนาจและก็กลุ่มเจ้าหนี้ชาวไทยค่ะ 3 ประเด็นของคาสิโนออนไลน์นะคะบอสณวัฒน์เข้าแจ้งความเรื่องการลักลอบโปรโมทเว็บคาสิโนออนไลน์ผิดกฎหมาย โดยทีมงานของ MUO ซึ่งเป็นสิ่งที่ลดทอนศักดิ์ศรีของผู้หญิงอย่างแท้จริง และเชื่อว่าเหตุนี้นะคะสร้างความไม่พอใจให้กับอีกฝ่ายอย่างมากค่ะ ในขณะที่องค์กร Miss Universe Mexico นะคะมีออกมาแถลงการนะคะแสดงจุดยืนอย่างเป็นทางการมีการสวนแรงบอสณวัฒน์นะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ ไม่มีผู้หญิงคนใดค่ะควรถูกหมิ่นหรือว่าถูกทำให้อับอาย ไม่ว่าจะอยู่บนเวทีใดก็ตามในแถลงการนะคะยังย้ำถึงค่านิยมหลักของ Miss Universe ว่า เรายึดมั่นในความเคารพศักดิ์ศรีและการเสริมพลังให้ผู้หญิง เวทีนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อแบ่งแยกหรือว่าเหยียบย่ำแต่เพื่อยกย่องผู้หญิงและมอบเสียงให้พวกเธอในสังคม ซึ่งทางองค์กร Miss Universe Mexico นะคะก็มีการฉะแรงไม่มีแผ่วค่ะ มีการต่อว่าเพิ่มเติมนะคะว่าพฤติกรรมของบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับองค์กร Miss Universe อันนี้อาจจะหมายถึงบอสณวัฒน์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งก็มีการบอกว่าไม่ได้เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณแห่งความเคารพ และความเป็นหนึ่งเดียวที่เราปกป้อง พร้อมส่งกำลังใจถึงฟาติมาโดยระบุว่าวันนี้และตลอดไปเม็กซิโกอยู่เคียงข้างคุณฟาติมา พลังความสง่างามและน้ำเสียงของคุณคือสิ่งที่สะท้อนความเป็นที่สุดของชาติเรา รวมไปถึง ND เม็กซิโกนะคะมีการโพสต์สตอรี่ด่าแรงนะคะแท็กสตอรี่ถึงบอสณวัฒน์เลยทีเดียว ทั้งนี้นะคะถ้าดูจริงๆเนี่ยก็เหมือนการเปิดหน้าท้าชนกันไปเลยค่ะ โดยมีการแท็กไปถึงบอสณวัฒน์นะคะฟาดว่าบอสเนี่ยเพิ่งแสดงพฤติกรรมที่ไม่ให้เกียรติต่อฟาติมาอย่างให้อภัยไม่ได้ และพวกเราเนี่ยจะไม่มีทางยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะมีการฟาดอีกสตอรี่ค่ะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับเม็กซิโกเท่านั้นนะคะ แต่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงลาตินของเราและผู้หญิงทั่วโลกที่เข้าร่วมประกวดบนเวทีที่มีคลาสมีคุณค่า และขอบคุณวิกตอเรียสำหรับการสนับสนุนของคุณ และมีศีลธรรม พร้อมกับแท็กไปหาบอสณวัฒน์นะคะแล้วก็บอกว่าคุณไม่ได้เป็นตัวแทนขององค์กร Miss Universe ค่ะและเพื่อให้การประกวดนะคะยังคงเดินหน้าต่อไปทางบอสณวัฒน์ค่ะก็มีการแสดงออกถึงสปิริตของผู้นำนะคะด้วยการโค้งคำนับและก็ยกมือไหว้ขอโทษผู้เข้าประกวดจากนานาประเทศที่ยืนอยู่บนเวที เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวและก็ดราม่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะซึ่งส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้เข้าประกวดบางส่วนค่ะโดยบอสณวัฒน์นะคะได้กล่าวต่อหน้านางงามและก็แฟนนางงามทั่วโลกที่เข้าร่วมงานว่าผมขอโทษนางงามทุกคนที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจและขอโทษแฟนๆ Miss Universe ทั่วโลกพร้อมทั้งให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำให้การประกวด Miss Universe ครั้งที่ 74 นี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และจะทำให้เต็มความสามารถในฐานะเจ้าภาพค่ะ และบอสนะคะมีการเผยค่ะว่าขอยืนยันว่าผมไม่เคยมีเจตนาจะทำร้ายใครผมเคารพทุกคนและก็ขอโอกาสนี้กล่าวคำขอโทษจากใจจริง หากมีใครได้รับผลกระทบหรือรู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมต้องขอโทษจริงๆ รวมทั้งขอโทษแฟน Miss Universe ทั่วโลกด้วย เพราะมีข้อความบางอย่างที่ถูกส่งต่อกัน ซึ่งไม่ใช่คำพูดที่ผมกล่าวไว้จริง ผมขอให้ทุกคนตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์ของเรา เพราะบางโพสต์มีการเขียนถ้อยคำไม่เหมาะสม และถูกแชร์ต่ออย่างผิดๆค่ะ แต่เหมือนเรื่องราวนะคะดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆ เมื่อราอูลนะคะได้ให้สัมภาษณ์ว่าจะส่งมาริโอ้บูคาโรนะคะ CEO ของ MU มาประเทศไทยไม่เพียงแต่มาควบคุมงานเท่านั้นนะคะ แต่จะมาเพื่อติดต่อกับทนายความเพื่อปรึกษาเรื่องกฎหมาย ยืนยันว่าจะมีการฟ้องร้องแน่นอนค่ะ แต่ที่แรงมากๆนะคะก็คือราอูลค่ะบอกว่าคำขอโทษของบอสณวัฒน์ไม่เพียงพอที่จะให้ไม่ฟ้องนะคะ จะฟ้องแน่นอนค่ะไม่ว่าจะขอโทษหรือไม่ก็ตามและพอนักข่าวนะคะถามถึงฟาติมานะคะมิสยูนิเวิร์สเม็กซิโกจะมีโอกาสมงหรือไม่ ราอูลก็มีการยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะ แล้วก็สีหน้าเปลี่ยนทันทีบอกว่า ฟาติมาสามารถมงได้ มงกุฎจะคืนกลับสู่แผ่นดินเม็กซิโกแน่นอนค่ะ ซึ่งดราม่าของเวทีมิสยูนิเวิร์สนะคะเรียกได้ว่ามีมาอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะเพราะว่าล่าสุดไม่นานมานี้นะคะก็มีดราม่าของโบสีดำไว้อาลัยที่ทุกประเทศนะคะนางงามเนี่ยจะร่วมกันติดเนี่ยตั้งแต่วันแรก แต่กลับมีนางงามรายหนึ่งนะคะนั่นก็คือฟาติมาจากเม็กซิโกได้มีการถอดออกเพราะบอกว่าไม่เก๋ไม่เลิศค่ะทั้งที่ทุกคนเนี่ยติดหมดนะคะ งานนี้ทำเอาหลายฝ่ายไม่พอใจ มองว่าไม่ให้ความร่วมมือกับกติกาและก็น้ำใจรวมของเวทีนะคะ
Fátima Bosch Fernández, México.
จากเรื่องนี้นะคะบอสณวัฒน์เองก็ออกมาพูดชัดว่านี่แหละคือปัญหาของจริงค่ะ และอย่างที่เห็นนะคะบอสไม่เคยดูคนผิด แฟนนางงามต่างสงสารบอสณวัฒน์นะคะที่ต้องมาเจอดราม่านะคะถูกคนชาติเดียวกันเนี่ยโจมตี ทั้งที่อีกฝ่ายแทบไม่เคยร่วมมืออะไรเลยค่ะ แถมยังทำท่าจะร้องไห้ตลอดเวลาอีกด้วย แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะล่าสุดฝั่งเม็กซิโกก็ออกมาแฉกันเองแล้วล่ะค่ะ มีข่าวแรงมากๆนะคะว่า ND ของประเทศนั้นที่ถูกตำรวจไทยเนี่ยส่งกลับบ้าน มีประเด็นลวนลามผู้เข้าประกวด คนที่ออกมาแฉกลับถูกทำร้ายโดยทีมงานของราอูลอีกด้วย ขณะที่ฝั่งนั้นนะคะกลับเงียบสนิท ทั้งที่ก่อนหน้านี้พูดเรื่องสิทธิสตรีเสียงดังลั่นค่ะ โดยมิเชลโดมิงเกลนะคะตัวแทนมิสควินตานารูนะคะและผู้เข้าประกวดมิสยูนิเวิร์สเม็กซิโกปี 2025 ได้ออกมากล่าวหาต่อสาธารณะถึงจอร์จฟิเกโรอาผู้อำนวยการระดับประเทศของมิสยูนิเวิร์สเม็กซิโกหรือว่า ND โดยระบุว่าจอร์จนะคะได้พาผู้ชายเข้ามาในห้องพักโรงแรมของเธอ ระหว่างการประกวดระดับชาติ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่อยู่นอกเหนือกฎระเบียบอย่างเป็นทางการค่ะ เธอระบุว่าผู้อำนวยการคนนี้นะคะเป็นผู้คุกคามนะคะที่ใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงทำลายความบริสุทธิ์ของเด็กสาวในองค์กร และกล่าวว่าผู้บริหารระดับสูงอย่างมาริโอ้บูคาโลก็รับทราบนะคะเรื่องการล่วงละเมิดนี้ด้วย เธอต้องการได้รับการปฏิบัติที่เป็นธรรม แล้วก็เรียกร้องให้มีการสืบสวนนะคะเนื่องจากเธอเชื่อว่ากรณีของเธอเนี่ยถูกมองข้ามเพราะมีการเล่นพรรคเล่นพวก ต่างจากฟาติมานะคะมิสยูนิเวิร์สเม็กซิโก 2025 ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากกรณีที่เกิดดราม่าในประเทศไทยค่ะ ซึ่งเธอนะคะก็ชี้ให้เห็นว่ามีการมาตรฐาน 2 ด้าน และความพยายามที่จะปกปิดพฤติกรรมที่น่ากังวลของผู้อำนวยการคนนี้ และตามรายงานนะคะระบุว่าขณะนี้จอร์จค่ะยังอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ หลังจากเกิดประเด็นนี้ขึ้นค่ะนางงามเม็กซิโกคนแรกนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นนี้ก็คือ XimenaNavarrete นะคะมิสยูนิเวิร์ส 2010 ซึ่งเป็นเด็กป้าลูปิต้าโจนนะคะที่ถูกแย่งลิขสิทธิ์ ND MU Mexico ไป จนต้องมาทำมิสแกรนด์เม็กซิโกนะคะ โดยเธอนะคะได้มาแสดงความคิดเห็นโดยโพสต์ดังกล่าวว่าเศร้าจังอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้มีประสบการณ์ที่สวยงามสงบ และปลอดภัยในการเป็นตัวแทนของรัฐ ในการประกวดระดับประเทศเหมือนที่เราเนี่ยเคยอยู่ในยุคของเรา นั่นก็คือรูปิต้าโจนะคะ จะไม่อนุญาตให้เป็นอะไรเช่นนี้ ถ้าเคยบางส่วนของ NBM ในเวลาของฉันต้องบ่นเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง มันมักจะเป็นเรื่องไร้สาระและก็น้อยที่สุด ซึ่งไม่มีอะไรเนี่ยจะทำกับหัวข้อที่แข็งแกร่งเช่นนี้ และในท้ายที่สุดทุกอย่างก็จบลงด้วยการเรียนรู้ เราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ร้ายแรงแบบนี้ ความไม่ปลอดภัยมาก และนั่นเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชม แล้วก็ขอบคุณเสียดายจังมีสิ่งใหม่ๆออกมาทุกวัน นอกจากนี้นะคะมิเชลก็มีการอัดคลิปพูดลงสตอรี่นะคะพร้อมแนบหลักฐานภาพวงจรปิด เพื่อเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นความจริงค่ะ โดยมิเชลนะคะมีการเผยว่าสวัสดีค่ะ ดิฉันมาที่นี่เพื่อยืนยันอีกครั้งว่ากำลังตกเป็นเหยื่อของการถูกทำร้าย การบิดเบือนข้อความแชทและอื่นๆจากคุณจอร์จฟิเกโรอาบุคคลนี้ซึ่งดิฉันได้แจ้งความเมื่อวานนี้เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงต่อดิฉันในระหว่างการเข้าร่วมประกวดมิสยูนิเวิร์สเม็กซิโกดิฉันได้ส่งเสียงออกไปแล้วและทำอย่างเป็นทางการเพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่มืออาชีพที่สุด แต่ดิฉันก็ตระหนักได้ว่าสิ่งนี้ใช้ไม่ได้ผลในประเทศนี้ หรือในองค์กรนี้เลย เพราะเรื่องนี้ได้รับแจ้งให้คุณมาริโอ้บูคาโรและผู้บริหารบางส่วนขององค์กรทราบแล้ว แต่พวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ดิฉันรู้สึกประหลาดใจ เพราะเมื่อดูสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกับเพื่อนร่วมงานของดิฉันที่ชนะมิสยูนิเวิร์สเม็กซิโกแล้ว ที่นั่นมีการดำเนินการทันที และดิฉันก็อยากให้เกิดเรื่องแบบเดียวกันนี้กับสถานการณ์ของดิฉัน แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น ด้วยเหตุนี้ดิฉันจึงตัดสินใจมาเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเอง การกระทำความรุนแรงโดยจอร์จนี้มีการดูถูก การคุกคาม การส่งเสริมความเกลียดชัง และการปฏิเสธการเลือกปฏิบัติ ความรุนแรงทางร่างกาย เขาเป็นคนส่งเสริมมัน เขากระตุ้นให้เพื่อนร่วมงานจากรัฐตาเมาลิปัสทำร้ายใบหน้าของดิฉันด้วยโทรศัพท์มือถือ และเขายังพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ โดยบอกว่าดิฉันเป็นคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ทั้งที่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น ดิฉันเป็นคนที่มีความถูกต้องและก็เหมาะสมมาก และอุทิศตนให้กับวงการสื่อมวลชน ซึ่งดิฉันส่งเสริมการต่อต้านความรุนแรงมาโดยตลอด และแน่นอนว่าคุณค่าและความดีงามที่เป็นตัวแทนของบุคคลที่มีความซื่อสัตย์สุจริต และนั่นคือสิ่งที่ดิฉันจะมาแสดงออกณที่แห่งนี้ ดิฉันตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงของจอร์จผู้อำนวยการมิสยูนิเวิร์สเม็กซิโก เขาไม่เพียงแต่ดูถูกดิฉันเท่านั้น แต่ยังบุกเข้ามาในห้องพักของดิฉันตอนเกือบตีสองพร้อมกับคนอีก 5 คน เพื่อขโมยของบางอย่างของดิฉัน โดยที่ดิฉันไม่ได้ยินยอม และนอกเหนือจากที่ดิฉันกล่าวถึงการส่งเสริมความรุนแรงทางร่างกายแล้ว เขายังใช้ความรุนแรงทางจิตใจ และส่งผลกระทบต่อผลงานดิฉันในระหว่างการเก็บตัวด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์กรนั้นปฏิเสธไม่ได้โดยสิ้นเชิง และฉันเนี่ยไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ฉันไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนเลย และบอกตามตรงว่าฉันยังคงหวาดกลัวอยู่ เพราะจอร์จเนี่ยข่มขู่ฉันในหลายรูปแบบ อันที่จริงในคืนที่มีคนบุกเข้ามาในห้องของฉันเนี่ยเกือบตีสองเขาก็ข่มขู่ฉันและก็ไล่ออกจากโรงแรมวันรุ่งขึ้น ฉันได้คุยกับเขาพร้อมกับคุณแม่ของฉัน ซึ่งแน่นอนว่าเดินทางมาเพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกกับเราว่าเขาไม่สนใจที่จะเป็นผู้อำนวยการมิสยูนิเวิร์สเม็กซิโกเลย และลาอูลซึ่งเป็นผู้อำนวยการขององค์กรระหว่างประเทศนั้น ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาเลย และเป็นคนไม่ดี รวมถึงความคิดเห็นอื่นๆ อีกมากมายที่เขาพูดเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานของฉัน และอย่างที่เราทราบกันดีเขาเป็นหนี้เงินคนจำนวนมาก เขาไม่จ่ายเงินให้ช่างแต่งหน้า เขาไม่จ่ายเงินให้คนจำนวนมากในทีมงานและนักแสดง และเขาก็เป็นหนี้คนที่นำสปอนเซอร์มาให้ด้วย เช่นมิสจาริโก และในบรรดาสิ่งต่างๆเหล่านี้ หากคุณก็เคยประสบกับเรื่องใดๆโปรดแจ้งความ แต่ตอนนี้สรุปได้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่อันตรายอย่างยิ่ง คุกคามความปลอดภัยและศักดิ์ศรีของผู้หญิง และเขามีตำแหน่งที่สำคัญมาก มีความรับผิดชอบต่อความเป็นอยู่ที่ดีของผู้หญิง 32 คน และพวกเราอยู่ภายใต้ความเมตตาของสัตว์ประหลาด ของคนที่ก้าวร้าวและพูดเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับคนอื่น เรื่องแย่ๆเนี่ยพวกคุณไม่สามารถจินตนาการได้ถึงความสกปรกที่ผู้ชายคนนี้มีอยู่ในใจ และความสกปรกทั้งหมดที่ออกมาจากปากของเขา มันเป็นความอัปยศอดสูอย่างแท้จริงสำหรับโลกของการประกวดนางงาม และสำหรับประเทศเม็กซิโกโดยรวม มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ผู้ชายคนนี้อยู่ในตำแหน่งรับผิดชอบ และองค์กร Miss Universe ไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันหวังว่าพวกเขาจะได้ยินฉัน ตอนนี้ฉันกำลังดำเนินการตามขั้นตอนสำหรับการร้องเรียนของฉัน ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายแล้ว และขอให้พวกเขาได้รับผลตามที่สมควรค่ะ ซึ่งหลังจากที่มิเชลนะคะแล้วก็สื่อต่างชาติตีข่าวนี้เรื่องออกไปค่ะ คนก็มาแห่เรียกให้ราอูลนะคะ ตอบคำถามเรื่องนี้ แฟนนางงามหรือว่านางงามนะคะก็เรียกหาฟาติมาและก็น้องวิกตอเรียให้ออกมาสนับสนุนเพื่อผู้หญิงนะคะ นอกจากนี้นะคะ คนก็ยังมีแห่ออกมาสนับสนุน และตั้งคำถามเรื่องอื่นๆ เรื่องแย่ๆของราอูล เรื่องการจัดงานปีที่แล้วเยอะแยะไปหมดค่ะว้ายเรื่องจริงเป็นยังไงนะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะฝั่งมิเชลเนี่ยออกมาฟาดฉ่ำว่ามีแม้กระทั่งคลิปเสียงภาพกล้องวงจรปิดโอ้ยคุณผู้ชมคะแรงมากๆค่ะ ส่วนเรื่องราวของเวที Miss Universe นะคะจะมีอะไรอีกไม่นานก็ต้องติดตามกันต่อไป บอกเลยว่าทาง TOP DARA ค่ะไม่พลาดจะนำอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ปักหมุดรอได้เลย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย